สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ วันหยุด เราก็เลยจะออกไปข้างนอกกันบ้าง
เฝ้ารอวันนี้มันนานบอกเลย
ไม่เขามันก็มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละจะเฝ้ารอแหละ
ก็เฝ้ารอวันที่จะออกไปได้หยุดบ้างไงมีคนแถวนี้ก็ทำงานหนักไงครับ เขาแบบเขาแบบทำงานหนักมากเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวเท่าไหร่เลย
เราถามหน่อย เราถามหน่อย ทำไมอ่ะ ทำไมตัวชอบเล่นมุกนี้ ทำไมต้องโยนมาให้เราอยู่คนเดียว
มันเป็นความในใจลึกๆลึกๆอยู่ซ่อนอยู่ในลึกๆว่าแบบนี่ความในใจลึกๆแล้วก็เลยเฝ้ารอวันนี้เนี่ย
เขาจะบอกอะไรพี่ยุทธพูดเลยค่ะ
พี่ยุ้ยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ขอแค่อย่างเดียวขอให้ สิบเอ็ดโมงถึงบ้านครับ <laughs> คือเวลาผมดูเดินตอนเนี้ยผมดูกรรมกรข่าวแล้วผมผมก็กดเข้าไปนะจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปตามไบรท์หรอกผมเข้ากดเข้าไปดูเพราะว่าเราก็อยากติดตามผลงานของแฟนเรานะ
แล้วแต่วันนี้เราจะไปกินอะไรกันคะ
คือวันนี้เราได้โจทย์จาก M-JOURNEY ครับ Community ของคนรักการเดินทางนะครับ ว่าเราอ่ะต้องไปสถานที่ที่ขึ้นต้นด้วยตัว M สามที่
ถ้าวันนี้เราไปกับ Mitsubishi Xpander Cross ค่ะ
พอพูดถึงตัว M เนี่ย คือจริงๆโจทย์ไม่กว้างมาก พอเขาบอกว่าให้ไปสถานที่ด้วยตัว M เนี่ยเขาไปที่ไหนอ่ะเขาคิดมาเลยชื่อแรก สาม สอง หนึ่ง
Maldives
เลิกเลิก
Maldives
พี่ยุทธครับไปหยุดทำงานแล้วผมพาไปมาลดีฟได้ไหมครับ
นี่พี่ยุทธบอกว่าให้หยุดไปเลย แต่ว่ามันไม่มีคนพาไป
จริงเหรอ
อันนั้นน่าเป็นปัญหามากกว่าแล้วว่านะ
ไม่อยากพาไปมาลดีฟแล้วเพราะว่าไม่อยากให้ใส่ชุดว่ายน้ำเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเขาต้องใส่ชุดแบบเปรี้ยวๆนั่นเลยไม่อยากให้ใส่ตัวเซ็กซี่จนเกินไป
ชีวิตนี้ยังไม่เคยไปมาลดีฟเลยอะค่ะ พาไปหน่อย
เราอยากไปเม็กซิโก
Hola buenos días
อ๋อเขาพูดนี่เขาเอก
un dos tres ale ale ale
นี่เขาเอก เอก เม็กซิโกพูดภาษา Spanish ป่ะคะ
yes แต่ว่าพูดไม่ได้แล้วนะคะทุกคนอย่าคาดหวัง
เขาจบเอกสเปนด้วยนะครับ เอาใกล้ๆเอาแบบที่นี่สิ มหาศิรคามไม่ใช่ติต้องเป็นมหาสารคามไม่ใช่ <laughs> M แรกที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ก็คือ M เมงจายเมงจายเนี่ยเป็นย่านที่ของกินอร่อยมาก แล้วเมงจายเนี่ยเราไปบ่อยมาก เพราะว่าตอนคือเราไปเตะบอลที่นั่นไงที่เราบอกเขาไงว่าเราไปเตะบอลไงแถวแถวเมงจายนี่แหละ
เขาเคยไปเหม่งจ่ายด้วยเหรอ
เคย เอ้า
เอาดีๆก่อนค่ะ ไม่เห็นเคยบอกเลยค่ะ
เคย เคยก็เราบอกเขาเราไปเตะบอลไงเลียบทางด่วนเมงจายก็อยู่ทางเลียบทางด่วน ไม่เชื่อเดี๋ยวขับพาไปดูสนามบอลได้ ในสนามของพี่แท่งพี่ศักพี่ศักดิ์สิทธิ์อีกคนหนึ่งอ่ะพี่แท่งอ่ะก็อยู่ก็อยู่เมงจายก็ไปเตะกันวันก่อนไปเตะพี่หอยเอาจริงๆไม่เชื่อไลน์อันนี้เราพูดเยอะรู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่มีพิรุธละไม่พูดละ มีร้านพิซซ่าอร่อย เราจะไปกินพิซซ่านะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมีร้านหนึ่งที่กำลังดังอยู่อยู่ที่เมงจายชื่อว่าพิซซ่า Premium Craft Pizza
ที่จริงอ่ะเขามีหลายสาขามากๆค่ะ แต่ว่าสาขาที่เราเลือกอ่ะ เราต้องเลือกไปที่มันมีตัว M เราก็เลยไปที่เมงจายค่ะ
เมงจาย ตอนนี้เราถึงเมืองใจกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพิซซ่านะครับ เราต้องมาถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยววีซ่าเตะบอลผมจะขาดตอนกลางคืนนะครับ
ขาดแน่
ไม่ขาดสิเนี่ยพามาดูบอกว่ามาเตะบอลนี่ครับมาพาดูสนามบอล
มาดูแล้วทำไมเราจะต้องให้มันผ่านอ่ะ
ข้างหน้านี้ซ้ายมือนะครับ ข้างหน้านี้นะครับ นี่คือสนามเตะบอลนะครับ นี่เป็นสนามแมงปอล้อขึ้นนะครับ ของพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนี่ยมาเตะกันที่นี่นะครับ ตอนคืนนี่นี่เห็นไหม
ไม่เห็น
เนี่ยเห็นไหมมีตัว M ด้วยเห็นไหม
ไหนคะ
นี่ไงเขามองไปที่โกเห็นไหมเขามองไปที่โกมองดีที่โกเห็นเห็นตัว M ไหมสรุปแล้วเห็นไหมมีสนามบอลจริงไหมตามที่เราบอกไหมนี่สนามบอลไหมนี่สนามบอลไหม สนามบอลไหม
สนามบอล
โอเคจบนะที่เรามาจบแล้วนะโอเคนะอย่าห้ามงอแงนะ M แรกของวันนี้นะครับก็คือที่เหม่งจ่ายนะครับเราจะมากินพิซซ่ากันนะครับ Premium Craft Pizza ทำทำอะไรเขา
ตัว เอ็ม เมงจ่ายค่ะ มาร้านพรีเมียมพิซซ่าเราก็เจอตัว M อ่าวันนี้แหละเชฟมาร์คคนนี้คือเห็นไหมคะเชฟยังชื่อมาร์คเลยค่ะ
อ้าว อ๋อที่ไปรายการเรื่อง
ใช่
อ่า
คนนี้แหละค่ะ ตัว M ตัว M เชฟมาร์คค่ะ
โหขนาดเชฟยังชื่อมาร์คเลยนะครับ
วันนี้เราจะเอาหน้าชีสเหมือนเดิมค่ะ วันนั้นที่ทานคือ truffle beef truffle
Beef truffle อร่อยมากเลยครับ
beef truffle อร่อยสุด
Master of Pizza ก็ตัว M นะครับ คืออะไรอะคะแป้งเหมือนแป้งโรตีเหรอ
เป็นแป้งเหมือนแป้งพิซซ่าค่ะแต่เป็นแป้งพิซซ่าบางๆเป็น
เป็น wrap ใช่ไหม
wrap อืมอร่อย อันนี้อันนี้อร่อยเขาต้องชอบ
เหรอ เรารอกินพิซซ่าอย่างเดียวเราเก็บท้องไว้กินหลอดไฟกับตัว
อันนี้กลับบ้านดีกว่า
M ครับซูมหลอดไฟหลอดไฟสวยเลยครับอันนี้ตัว M ครับ
มาแล้วค่ะ
อันนี้หน้าเนื้อ Australian beef truffle ครับ
ครับว้า
เย้ วิธีการกินพิซซ่านะคะ เราจะต้องพับครึ่งแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเรากัดนะคะ
อ๋อ
หน้ามันก็จะอยู่ครบค่ะ นี่ อืม
อ๋อน่าจะได้ไม่
อุ๊อุ๊ เขา
เนี่ยชอบกินอะไรต้องให้แบบมาเช็ดทำไมทำที่หลังอะทำอะไรให้มันเป็นระเบียบหรือว่า
อ่ะ
ทำอยู่ในบ้านเหมือนกันทำอะไรก็ให้เป็นระเบียบ
อร่อยมากจริงๆ ให้ดูนะพิซซ่ายังเป็นตัว M ได้เลย เราต้องพับครึ่งอย่างนี้ค่ะ นี่พับครึ่งอย่างนี้นะคะ
อืม
อืม หน้าชีสคือแบบสุด ทุกคน
ทีมงานช่วยกินครับเพราะว่าเราคนไม่ไม่สามารถกินหมดอาทิตย์ได้ทานหนึ่งนี่คือเยอะมากใหญ่มากชิ้นหนึ่งนี่คือ M แรกนะครับของวันนี้นะครับแค่ M แรกก็จัดหนักกันขนาดนี้แล้วยังมี M อีกที่เหลืออีกนะคะ
สบาย ก็ที่นี่มันชื่อเหม่งจ่ายเหม่งแล้วก็จ่าย
เนี่ยผมโดนบูลลี่ประจำเลย จ่ายเงินไม่พอไงโดนบูลลี่ว่าเหม่ง
ไม่ใช่
เหม่งตรงไหนเนี่ย
นี่ไงตัว เอ็ม
โน่นน่ะนกเขากรูจุก จุกรูนกมันเฝ้าดูหาตัวเอ็ม นี่ไง
เออเออใช่ใช่เอออันนี้ใช่เลย
เราจะไป เอ็ม ที่สองกันนะครับ เอ็ม มายราบครับ
เราจะไปทำอะไรที่มายาลาบคะ
เราก็จะไปหาของกินที่ไมยราบต่อครับเมื่อกี้กินพิซซ่าแล้วตอนนี้ก็จะไปหาของกินที่ เอ็ม ไมยราบต่อไมยราบเนี่ยเป็นซอยที่เอาจริงคนที่เรารู้จักอะอยู่ซอยไมยราบเยอะมากแล้วซอยไมยราบก็มีสนามบอลด้วยเราก็มาเตะบอลกลางคืนก็เตะที่ไมยราบนี่แหละ
อืม ทำไมเขาไปทุกที่เลยอ่ะ
ทุกที่มีสนามบอลเอ้าเดี๋ยวขับพาไปดูจริงๆทุกที่มีสนามบอล
เดี๋ยววันหนึ่งนะจะบอกพี่ยุทธว่าพรุ่งนี้หนูหยุดวันหนึ่งแล้วก็จะแอบสะกดรอยตาม
มาเลยมาเลยไม่มีอะไรจะปิดบัง
โดนแน่
แต่ยุงเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขาเข้ามาไม่ได้ทนไม่ไหวหรอกเพราะยุงเยอะ
คนคะตอนนี้เราอยู่กันที่ไมยราบซึ่งคนนี้เขาบอกว่ามีสนามฟุตบอลค่ะสนามฟุตบอลมีอยู่ทุกที่นะคะ
จริงๆก็มีอยู่ทุกที่ถ้าผมไม่ได้มีงานเล่นอะไรนะหาผมตามได้ที่สนามกีฬาต่างๆ
เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่ามุมนี้สวยอ่ะ
ก็เห็นสวยก็เห็นสวยทุกมุมอีก
ถ่ายนี่ <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะคะ เพราะเขาจะได้เตะฟุตบอลได้ไงทุกวันน่ะมันมีกรุ๊ป Monday Tuesday Wednesday สรุปแล้วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันที่ไปไปทำงานอ่ะเฮ้ย
นี่ไง นี่คืออะไรครับ
เฮ้ยนี่เหรอ
นี่คือสนามฟุตบอลใช่ไหมครับนี่คือสนามฟุตบอลนะครับเห็นไหมครับนี่คือสนามฟุตบอลฝั่งนี้ไม่พอฝั่งนี้ก็มีสนามฟุตบอลครับเห็นไหมครับที่ไมยราบซอยไมยราบมีไหมอันนี้สนามฟุตบอลไหมคะ
เขาเตะตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่จะบันทึกไว้เป็น digital footprint
ใช่กลับรถแล้วนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเราจะตามมา
ตามมาได้เลยเราก็มาเตะที่นี่แหละ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เห็นเขาบอกว่าเหมือนเป็นร้านลับเดี๋ยวนี้เขาเรียกร้านลับใช่ไหมร้านลับก็แปลว่าร้านที่แบบอร่อยแต่แต่ถูกซ่อนอยู่อ่ะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะมาชิมอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะคะ
เอ็ม ที่สองของวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ เอ็ม มายาลาบนะครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครับ
และหิวแล้วค่ะ
อะไรเพิ่งกินพิซซ่าไปก็หิวแล้วเหรอ
และกินได้ทั้งวันค่ะเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊หงกันนะคะที่ไมยราบค่ะ
ครับ เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่นี่อร่อยมากผมมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมาก
Yeah มีหมูสะเต๊ะด้วย
บีบมะนาวสักนิดนั่งตัวไหนเขา
โต๊ะนี้ไว้อยากลองไอเนี่ยเส้นเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้มีน้ำตกด้วยเหรอครับ
นั่นเป็นเซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีน
อ๋อ นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้ว
แล้วก็มีหมูสะเต๊ะด้วยใช่ไหมคะ
ผมผมชอบมากหมูสะเต๊ะหมู
เอายี่สิบไม้ก่อน
ผม ผมคนเดียวก็สิบไม้แล้ว
นี่คือเจ๊หงเองว่าคะ อ๋อคุณแม
อ๋อคุณแม่เนี่ย
่
M ที่สองเป็นไมลาบ M ที่สามเป็น M แหม่ม M ที่สี่
อ๋อนี่พี่แหม่ม
M M ที่สี่เป็นหมูหมูสเต๊ะเป็นหมูไงหมูหมูสเต๊ะ
เอาลำไย
ทำไมใคร
ลำไยไม่ใช่ลำคาญ
เราคิดว่าจะกินน้ำกระเจี๊ยบเพราะว่าปกติเป็นกระจ๊อกอะ M มูสเตะไม่พูดเลยนะเอา อร่อย มันไม่ได้เยอะมากอร่อยเห็นไหมมี M ห้าตัวแล้วเป็นหมูมันมาเยอะ
สั่งสองชามแห้งกับน้ำอืม เส้นบะหมี่เขาจะเป็นบะหมี่แบน
กินเลยกินเลยกินเลยเราเรา
นี่ของเขามาแล้ว
เราเล่นโอ้ยอันนี้ สีนั้นเป็นสีนี้อันนี้ใช่เลยเนี่ยสีแบบสียำๆเงี้ยใช่เลยถูกต้อง
ของไบร์ทเป็นต้มยำไม่พริก
โอ้เราพริก
ของโตเป็นต้มยำใส่พริก
พริกปกติเลยครับโอ้ขอบคุณครับ
อืมน้ำซุปมีกระดูกด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ในนี้จะมีกระเพาะหมู มีตับหมูมีเครื่องในมีไส้ตับปอดเซียงจีเก็บไว้เฉพาะหัวใจให้เธอ กระเพาะดี อ่ะ นี่นี่เส้นเซี่ยงไฮ้เป็นไงคะ
มันเหมือนเส้นใหญ่ป่ะเส้นใหญ่แต่แบบแต่มันดึงๆมื้อเย็นไม่ต้องกินแล้วเนี่ยครับวันนี้
นี่ค่ะ แล้วซื้อเยอะมากเอาตัวไม่โชว์ก่อนว่าอะไรบ้าง
นี่ครับ
เยอะได้กว่านี้อีกเพราะว่ารถเราจุเยอะมากค่ะใส่เราเข้าไปได้ทั้งตัว
นี่ร้านที่สองนะครับนี่คือคือพอกินกับก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเนี่ยเรามาทั้งทีเราก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากฝากบ้านนู้นบ้านนี้ฝากคนนู้นคนนี้นะครับเพราะมันอร่อยมากอยากฝากคนอื่นไง
ซื้อไปยี่สิบถุงไอ้นี่อีกสามชุดหมูสะเต๊ะก็รถเราจุอ่ะวันนี้เน้นรถจุจุเขา
รสจุไม่พอนะครับคนกินก็จุเหมือนกัน
<laughs> ไปค่ะออกรถได้เลย
นี่ยังไม่อิ่มนะครับยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าเรามีหนึ่ง M ใช่ไหม M ที่สามคือเมืองทองเราต้องไปหาคาเฟ่กินไปปกติเขาจะบอกว่าเขาจะไม่ค่อยกินแบบไม่ค่อยกินขนมหวานแต่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวก็รู้
ปิดเลยค่ะไปเลยค่ะ
ผม ไปครับ
สวัสดีค่ะเมืองทองธานี
M ที่สามในวันนี้นะครับเมืองทองธานี
แล้วเราก็มากับ Mitsubishi Xpander ด้วย M เหมือนกัน Milk
Milk ยังเป็นตัว M เลย
ก็เป็นตัว M ค่ะ
วันนี้ไปที่ไหนมาบ้างที่แรกคือหนึ่ง M คือเหม่งจ๋ายนะครับพิซซ่าเชฟชื่อมาร์ค
<laughs> ใช่
ที่สองก็คือซอยไม้ลาบนะครับไปกินเจ๊หงก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำแล้วก็นี่ไง
ค่ะ อืม
M หมูต้มยำแล้วก็หมูสปิ้ง
อืม
M อ่ะ
หมูปิ้งไม่มีนี่
ก็ M เนี่ยอ๋อหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ
หมู ห่วงไหมคะ
ซึ่งวันนี้เรามาเปลี่ยนกันที่ที่สามก็คือ M เมืองทองนะครับคาเฟ่สุดท้ายอ่ะเขามีกินอะไรบ้างเขามีหนึ่งมีแมคคาเดเมียก็ได้แมคคาเดเมียเค้กมาร้านกาแฟนะครับมีร้าน coffee กับมีอะไรอีกอันหนึ่ง
มิลค์
มี milk ก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง M ด้วยคิดให้ดีๆกินได้ด้วยแล้วอร่อยด้วยหุยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วมอคค่าก็ใช้ได้อีกอันหนึ่ง
มอคค่า
M เมนูชื่อว่า M E อ่านว่า
มี
ใช่ ใช่ได้ไหมใช่ได้ตอบก่อน
ตอมไม่
ตอบก่อนใช่ได้ไหมเมนมีมีไม่ใช่ได้ไหมตอบพี่
มุกนี้คิดนานปะคะ
ไม่ได้คิดเลยเมื่อกี้มันอยู่ในสัญชาตญาณ
เขาเขาเขาทำทำไมคนเยอะแยะทำอะไร
มันอยู่ใน ทำไม
อ๋อมีมี
เมนู
มี M ค่ะ เห็นไหมคะ นี่มี M มี M มอคค่า M มัทฉะเชิญสั่งเครื่องดื่มค่ะ
อุ้ยนี่น่ากิน
เรากำลังตามหาตัว M กันอยู่ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราเจอ M เราก็จะรู้สึกดีใจมาก
สั่งกาแฟให้เราหน่อย
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อย ไม่หวานเลย เมื่อก่อนเขาหวานน้อย
ไม่เคยไม่เคยเลย
เคยเราซื้อ
ใครใครผิดคนแล้วผิดคนแล้วใครใคร
อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลยค่ะ
ใครผิดคนแล้ว
แล้วสั่งให้เรา
ฮะ
อ่ะเขาสั่งให้เรา
ไบร์ทเขาไม่กินกาแฟไบร์ทเขากิน
เขาสั่งไหมคะ สั่ง สั่ง
มือมือสั่นเลย โลกเลยไบร์ทกาแฟไม่กินน้ำผลไม้ก็ไม่ค่อยกินปกติกินแต่น้ำเปล่าเขาก็เลือกกินสิคะมันมีเยอะแยะเลยที่เนี่ยเห็นไหมมันที่นี่เขากำลังฮิตยูสุ
อ่ะอะไรอร่อยคะ
อ่ะมาชายูสุได้ตัว เอ็ม ด้วยค่ะ
โอเค มัทฉะยูสุหนึ่งที่
นอกจากอเมริกาโน่แล้วเอาเอากาแฟยูสุได้ไหมครับยูสุ coffee นะครับ
วันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปย่าน สาม เอ็ม ด้วยกันค่ะ เมงจ่ายมายาลาบ แล้วก็เมืองทองธานีค่ะ ต้องขอบคุณ M Journey ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมสนุกสนุกแบบนี้ อยากชวนทุกคนมาเป็นครอบครัว M Journey กับเราค่ะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไปร่วมกิจกรรม Finding M ตามหาตัว M ผ่านทาง Facebook M Journey ค่ะ
หรือว่าเข้าไปกดติดตามนะครับหรือว่าเข้าไป add ไลน์เป็นเพื่อนของเรานะครับใน Official Account ของ M Journey นะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ Limited Sticker นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเลขสมาชิกเลขเฉพาะของคุณเองด้วย
นี่อย่างของไว้ได้หมายเลข ยี่สิบสอง มาค่ะ เป็นเลขที่ชอบพอดีเลย อยากให้ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แชร์ทุกสิ่งที่เจอ โชว์ทุก moment ที่น่าจดจำ M Journey Community สำหรับคนรักการเดินทางค่ะ
มาร่วมเดินทางกับพวกเรานะครับ
มาร่วมเป็นครอบครัว M Journey ด้วยกันเหมือนกับเราสองคนนะคะ
เนี่ยขับรถเหนื่อยพาคนไปเที่ยวเนี่ยมันเมื่อยเมื่อยคงเมื่อยขานะครับ
โอ้ ขับแค่นี้เองอ่ะ
แล้วก็คนแถวนี้เขาแบบเขาทำงานเยอะเขานั่งออฟฟิศเป็นเยอะๆเขาก็อาจจะมันมีเมื่อยมากกิจกรรมที่เราชอบกันก็คือ M มาย่อมาจาก M มัสซาจ